เบิ่งสนใจต่ำๆเห็ดนี่ ป๊าด ไปเก็บเองเนาะ นะครับเอาผู้ซื้อป่ะครับ เอา เห็ดบักโฮงตะอ่อนแต่เห็ดนี่แหล้วเห็ดบ้านเฮาเด้อครับเด้อเห็ดบ้านเฮาถูกๆกองเท่าไหร่แล้วครับเห็ดนี่
ของละ100ก็มี50ก็มีจ้า
โอ้ 100ก็มี 50ก็มีแล้วแต่พี่น้องอยากได้เนาะ ผักก็มีเด้อ
หนึ่งแล้วก็มีจี้แล้วก็มี
อ๋อมีสุแนวบริการบ่
แม่นค่ะพี่
โอ้สุแนว
จี้พร้อมพริกพร้อมหอม
ที่พร้อมเอาเมื่อนี่ปนได้เลย
แม่น ตำป่นได้เลย
คือบริการดีแต่แม่ค้านี่เนาะ
หนึ่งแล้วก็มี
หนึ่งแล้วก็มี
จ้าเฮ็ดร่วม
ปนแล้วก็มี
ยัง
<laughs> ยัง
บ่ได้เอาโคกมาพร้อม
บ่ได้เอาโคกมาพร้อม โอ้มุมนี่เป็นตาซื้อนะครับนี่มุมนี่เด้อเป็นตาซื้ออีหลีเลยมุมนี่เชิบๆเอามาเด้อครับตลาดนัด วันเสาร์อำเภอโพนทองยามมื้อเช้านี่ละ อาหารพื้นบ้านของเฮานี่ครับอยากกินมานี่เลยเด้อ นี่มาหาแม่ค้านี่แม่ค้าใจดีเด้อนี่บริการให้แบบ
จ้า
พี่น้อยจะได้แบบใดยังอย่างแต่บด
มีจี้ก็มี สดก็มี
สดก็มี
พ่ออย่างมาค่ะ
เอาขอบคุณหลายแม่ค้า
จ้า
โอ้แม่ค้า ขายดีเลยเด้อนี่ใจดีมากนะครับ
ใจดี
เพราะว่าเตรียมให้พี่น้องแบบเอาไปกินได้เลยนี่ เดี๋ยวไทยก็ครับเด้อนี่อันนี้เห็ดไข่เนาะ
ค่ะ
เห็ดไข่จานละ100เนาะ อันนี้เห็ด
100 ก็มี50ก็มีค่ะ
หาที่ก็มีเอาเห็ดเลยครับเด้อ นะครับ ทีมงาน3คนลูกสาวบ่หรือหยังนั่น น้อง <laughs> เอามานำกันร้านแน่เลยนะเนาะ เอาขายดีครับ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ค้าเด้อ แม่ค้าใจดีครับ แม่ค้าใจดีโอ้ยนะครับ
ปลาเขื่อนลำปาวพ่อ
สวัสดีครับ
จ้า
ปลาจากเขื่อนลำปาว ไปเอาปลาบ่ผู้อีกผู้หนึงนะ
ผู้หนึงไปเอาปลาพ่อ
ปลาที่โทษมื้อนี้หลายตัวนี้เนาะ
มื้อนี้ปลาหลายอย่างเลยจ้ะ
มื้อนี้ปลาหลายอย่างเลยมื้อนี้เด้อปลาเขื่อนลำปาว สดๆนะครับปลาเขื่อนลำปาวเด้อปลาสดนี่ครับเอา นี่หมด เอามาครับปลาเขื่อนลำปาว มีหลายขนาดเอือบแล้วก็มีเด้อนี่เด้อ เอือบแล้วก็มีนะครับนี่โอ้หลายหลายเลยนี่เนาะ นี่โอ้โถ มื้อนี้วันเสาร์ที่20กรกฎาคมนะครับ2567นะครับเป็นสดๆเลยมื้อนี้นะครับเป็น ล่าสุดนะครับตลาดโพนทองที่ผมมานะครับ พวกนั้นกิโลเท่าไหร่ล่ะครับถึกๆ100
ไอ้ ปลาย้อนบ่จ้ะ
ปลาย่อน
ปลาย้อน160 บาทจ้ะ
160เนาะ ปลาข้าวมีบ่ อันบักตัดแล้วนี่เด้
มื้อนี้ ตัวนี้ซับแล้วโลละ50 บาท
50 บาทเอา บ่แพงเลยครับเด้อเอาตลาดโพนทอง มาหาแม่ค้าเอาขอบคุณหลายๆเด้อหล่ะเด้อ
จ้า
แม่ค้าสวยๆแหละ ผู้รูปหล่อๆไปใส่ละบ่
ผู้รูปล่อไปเอาปลาใจ
ไปเอาปลาเอามาครับปลาเด้อนี่ปลา
ถุงเท่าไหร่อ่ะ
เอาถุงเท่าไหร่
ไอถุงละ50 บาทเลยพ่อ
50 บาท
ถุง50 บาท
เอาถุงหนึ่งบ่ครับบ่ เอาตัวไหนตัวนี้บ่ โอ้บอก นี่เลยถุงหัวมันนี่
เลยเนาะ
บักใหญ่ๆนี่นี่แหละ50 บาทโอ้ได้หลายตัวเถอะนี่
ได้หลายตัวพ่อ
มันหัวปลาอะไรอ่ะ
หัวปลาตัวนี้เลยพ่อหัวปลาขอจากหัวปลา
ปลาเผาะปลาเผาะ
จ้ะ
ปลาเผาะ ปลาเผาะ50 บาทได้บักหลาย เอาไปต้มกินก็ได้ดอกมั้ง
เอาอีกจะถุงไหมพ่อ จะถุงว่าจ้ะ
ใจอยากจะได้สักถุง
เอาไหมครับสองเลย
ถุงนึงเลยเนาะ
ถุงเดียวพอแล้วครับโอ้โหเน่าเน่าเน่า
หิ้วไม่ไหว
เอาอยู่บ้านไหนครับคือว่าวไทย
อ๋อผมเพิ่งย้ายจากกรุงเทพมาได้2-3 เดือนแล้ว
โอ้
ย้ายมาอยู่นี่เลย
คนกรุงเทพ
มาปลูกบ้านอยู่นี่แล้ว ครับ
ไปอยู่ไทยโดนแล้วมาอยู่อีสาน
ย้ายมาจากกรุงเทพ
น้ำท่วม
เบื่ออู้
โอ้กรุงเทพ
ไปไหนที
ปี 67เขาบอกว่าน้ำท่วมแล้ว
มาอยู่
ที่ไหน
กรุงเทพ
โพนทอง
หลวงปู่ศิลาบอกแล้ว
เออ
ย้ายมาอยู่โพนทอง
อยู่เดียวข้างวัด โพธิ์สวรรค์อะไรเนี่ย
โอ
มาซื้อบ้านทำบ้านอยู่นี่เลยหรือว่า
้
ปลูกบ้านซื้อที่ไว้2 ไร่
แฟนอยู่นี่ป่ะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอ้ย้ายมาทั้งสองเลย
ไม่เคยมาเลย ไม่เคยมาอยู่เลยไม่เคยมาเลยเนี่ย
โอ้มาอยู่เลย มาจากกรุงเทพ <laughs>
มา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 ดีมา
เดี๋ยวให้บอกสองไปให้
จะมาหา จะมาซื้อหาหมวกตัวเล็กๆให้เขาใส่สักใบไม่มี
ไปไหม ไปไหม มาไหม
<laughs> โอ้ย50 บาทหิวโค่นเซ่ไปเลยบาท
หากินยาก
ไปไหม
ชาวบ้าน
อันนี้
แต่เดี๋ยวพ่อไม่กินไหนตายใช่
เจ้าของป่านี่แหละครับร้านป่านี่เด้อนี่
ท้ายแล้วบุญ
ตายแล้วได้ส่งผมคือเก่าอยู่
คือเก่าเหมือนเดิม
แต่สงกรานต์พุ่นน่ะ นั่นได้เปลี่ยนแปลงอยู่เนาะ
จะซื้อว่าหยังก็
ท่านได้เปลี่ยนแปลงอยู่เด้อเชบ ตลาดปลาตลาดปลา
อุ้ยเออขอว่าอยู่ได้ปลาอะไรอันแล้วว่า100เอาก็100เลย
ลูกชิ้น ลูกชิ้นสดก็มีลูกชิ้นปิ้งก็มี อันนี้ลูกชิ้นทะเลเดือด กินได้เลยก็มี แม่ค้ากำลังขายอยู่เลยครับเด้อ เป็นตาแซ่บอยู่ของเราเนาะ ตลาดอันนี้ผู้ซื้อเนาะ
จ้า
โอ้ผู้ซื้อเลยครับเด้อ โอ้นี่ครับเป็นตาแซ่บเด้อตลาดนัดวันเสาร์อำเภอโพนทองครับ ทุกวันเสาร์ยามมื้อเช้าพี่น้องอยากกินแบบนี้ล่ะ อันนี้เขาเอิ้นทะเลเดือดบ่นี่ ฮ้อนๆได้กินเอาเลย เอานี่ผู้ซื้อ เอามาหาแม่ค้าเด้อ สิบแม่ค้าพ่อค้า
อันตอนนี้มันเสีย
ต่อจากป่าขาย สุแนว
กินสดเลยเหรอวะ
บอกครับบอก
เบิ่งเอารถ
แม่นยังครับกินสดๆนี่
เป็นปลา
โอ้ส้มปลา
จ้ามาได้ค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับส้มปลาก็บักพริกบ่
แม่นค่ะ
ขายของมาน้ำกินข้าวไปน้ำ
แม่นค่ะ
ส้มปลาสิบกับพริกสดๆสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยนะครับของแม่ค้าก็มีหมดทุกแนวเนาะอยู่นี่เนาะ เอาตลาดนัดอำเภอโพนทองเด้อมีแต่ยาสีฟันเหยินเด้อลบ ปลาแดกขวดก็มีทุกอย่างขิงเขิง นะครับมากับหลานสาวคือเก่าเนาะ หลานสาวคือเก่าเด้อนี่เชบโอ้มีหมดเด้อนี่ แม่ค้าเอาพี่น้องต้องการสินค้าแบบนี้นะครับมีหอดข้าวปุ้นบ่เนี่ยบักฮวง มีทุกอย่างนะครับ ถุงพลาสติกก็มีถุงหิ้ว แต่ที่ละเด้อของแม่ค้ากำลังกินข้าวปลาทูก็มี มีหมดอยู่นี่บักอื้อก็มี กำลังกินข้าวกับส้มปลานะครับเด้อ ส้มปลาส้มปลากับบักพริกแซ่บๆข้าวเหนียว เอามาได้ครับตลาดนัดโพนทอง ยามมื้อเช้านะครับยามมื้อเช้าทุกเช้าเอาจากได้หยังมาหาแม่ค้า นี่ แม่ค้าใจดีครับ
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆนะครับ
จ้า
แซ่บๆด้วยครับกินข้าวกับส้มปลา <laughs> ส้มปลาส้มปลา กินข้าวกับส้มปลา ไก่อบโอ่งโอ้ป้ายอยู่แต่ใต้เด้อ โอ้เหลืองหุยๆตัวละแซ่บนะครับ75 บาท 75ตัวละ150 บาทได้ครับ150 บาท150 บาทเหลืองหุยๆไก่ทอดไก่ทอดโอ้ยไก่อบที่ข้างล่าง ตัวละ150 บาท ครึ่งหนึงก็ได้75 บาท แมนเมื่อผลิตภัณฑ์จากไก่50 บาท ข้าวปุ้นคือเก่า ข้าวปุ้นมาโอ้เจ้านี่แซ่บเลยครับนี่เบื้องน้ำก็ได้ มีเมดน้ำปลาน้ำไส้ ไม่ได้ลูกสาวมาบ่ โอ้ลูกสาวด้วยมัน ลูกสาว
ตอนนี้พระยังไม่อันนี้ไม่เสร็จ
25 บาท
ก้อนสันเที่ยงสักไปเป่ามุ่งให้ไม่ออกจากวัดสักเป็น
โลละ25 บาทเอาถือตัวสนเนาะ ข้าวปุ้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ไข่นกกระทาพวกนี้คือเก่าเนาะตัวละ20เด้อครับเด้อเหมือนเดิม เอาเจ้าเดิมเจ้าเดิม นี่ มื้อนี้มีลูกสาวมาซอยครับมื้อนี้ ปิดเทอมบ่ครับบ่
อัน หยุดนี่แหละค่ะหยุดอะไรนี่
โอ้หยุด3 มื้อเอามาครับหยุด3 วันหยุด3 วัน
ลูกสาวเลย
หยุด3 วันลูกสาวมาซอยนี่ลูกสาว เอาลูกสาวสวยจ้ะ สวยนะครับลูกสาวสวยอยู่ปีได้แล้วล่ะ ปี 2มหาลัยสารคามบ่ โอ้สารคามปี 2นะครับเอา สวยเลยครับลูกสาวเด้อ โอ้เป็นตาแซ่บจะได้นี่ข้าวปุ้น น้ำข้าวปุ้นน้ำข้าวปุ้น แล้วก็สิมีผักด้วยครับนี่เคี่ยงๆเอาพี่น้องเลือกเอาได้ ขอบคุณหลายแม่ค้าครับขอบคุณหลายครับ
จ้า จ้า
ขอบคุณด้วยครับตลาดนัดโพนทองยามมื้อเช้าสู่เสาเด้อ ทุกเสาร์ทุกเสาร์ เอาอุ้มหยังครับอุ้มอีหยังคืออุ้มคักเถอะ อุ้มไก่ หวัดดีแม่ค้าปลาทูอย่างเดียว อ้าโถ35 บาท 35
3 แพ็ค50
โอ้เขียนจังซี่เนาะ นึกว่า35 3แพ็ค50อันละเศร้า นี่หลายแบบหลายขนาด
ปลาทูหมักก็มี40 บาทตัวเบลอ
ตัวเมเลอร์ ปลาทูมักปลาทูมัน
ค่ะ
โอ้ยแซ่บตัวนี้ โอ้ตัวบักใหญ่ว่าตัวเท่าไหร่ละบักใหญ่
ตัวละ40 บาทค่ะ
โอ้ยเป็นแต่แซ่บเป็นแต่มันครับตลาดนัดโพนทองซุมื้อเนาะ ซุเสาร์เนาะซุเสาร์เนาะ
ทุกเสาจ้าทุกเสาทุกเสา
ทุกเสาร์เด้อ ทุกเสาร์ยามมื้อเช้าเอาปลาทู ปลาทูอย่างเดียวมีหลายๆแบบหลายๆไส้อะไรพี่น้องได้กินเด้อ3 อัน 50ก็มี
อันละเศร้าก็มี 3 อัน 50ก็มีจ้า
นะครับ อันละเศร้าก็มี 3 อัน 50ก็มี
ขายส่งขายปลีกได้นะจ๊ะ
โอ้ขายส่งขายปลีกได้ ฝากเบอร์โทรผมบอกสิลงไว้ใต้คลิปให้ ท่านที่ขายส่งหวะ ขายออนไลน์ได้ส่งให้ได้
จ้า
ฝากเบอร์ไหม บ่ฝากแสดงว่าบ่ฝาก <laughs> เอาบ่เป็นหยัง เอามาได้ครับปลาทู โอ้นอกจากปลาทูแล้วก็มีซุแนวแล้วอยู่นี่
เองฝากเบอร์ว่าได้ย่านผู้อัน
<laughs>
ย่านผู้เอาเบอร์ไปเสีย
บ่ครับบ่เอาบ่เป็นหยังเด้อเอาเนี่ยปลาทู มานี่ละ จิบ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 นี่ เป็ดน้อยได้ครับเอา ห้องจิบจิบ เอาตัวแม่หมด <laughs> ตัวแม่หมดเด้อเป็ดนี่เอาออกมาก็มีแล้วนะ ออกมาก็บ่ไปใส่สิ โอ้แม่นหยังเนาะใช่อยู่ผมบ่เห็นนะเห็ดบ่ครับบ่
ค่ะ
โอ้เห็ดไข่บ่เดี๋ยวผมถ่ายหน่อยเด้อ โอ้เห็ดไข่100บ่ครับนี่ โอ้เห็ดไข่ไปเก็บมาเองเด้อครับนี่เด้อเก็บมาจากบ้านเฮาเนาะ บักพริกก็มีเห็ดไข่เห็ดไข่ บักพริกอันเท่าไหร่ล่ะครับ
พริกถุงละ20 บาทจ้ะ
มาผมอุดหนุนให้อันหนึงบักพริกนะ หมากพริก บักพริก
เอาพวงไหนจ้ะ
อันใดก็ได้ครับ หมากพริกอยากได้อยู่ หมากพริกบักพริก
ยังไม่แล้วก็นั่น
ใหม่
ใหม่ๆเนาะ20 บาทบ่
ค่ะ
นี่20 บาทเด้อบักพริกบักพริก หมากพริกครับ อันนี้ก็เห็ดไข่เนาะ
แม่นจ้ะ
เอาบักพริก20 บาท20 บาท ครับเอาหมากพริกหมากพริกเอามาอุดหนุนแม่ค้าเด้อตลาดนัดโพนทองยังมันเศร้า ปลูกเองบ่ครับบักพริกนี่
แม่นค่ะ
โอ้เป็นสวนผมถ่ายได้เลยนี่เด้อ
ได้
อันนี้คือเก็บมาจากสวนเฮาเนาะ
แม่นค่ะ
อยู่บ้านใดครับเนี่ย
บ้านน้องเดินจ้ะ
โอ้บ้านน้องเดินนะครับบ้านน้องเดินปลูกเองได้บักพริกแถวนี่เนาะ เอาขอบคุณหลายแม่ค้าเด้อ ขายดีเด้อครับเด้อ เอาเจ้าของเป็ดไปใส่นี่เป็ดแม่หมดเด้อครับเป็ดแม่หมด เป็ดแม่หมด โทรศัพท์ เอาตลาดนัดโพนทองครับเอามาเลย มือสองบ่ครับบ่ โอ้โทรศัพท์ เอาเบิ่งทายออกให้เด้อ โทรศัพท์มือสองนี่มาสู่เสาบ่
เล่นครับ
โอเว่นเนาะ มือสองเด้อโทรศัพท์มือสองแบบรูดเลยตัวนี้ รูดก็มีนี่ก็มีเอาอันประดับตัวนี้เนาะนี่เนาะ เอามาตลาดนัดอำเภอโพนทองร้อยเอ็ดครับ ยามมื้อเช้าขอบคุณหลายๆเด้อพ่อค้าโทรศัพท์ เอาขนมครกมาอยู่พี่บ่ครับบัดนี้
แม่นครับผมอยู่นี่
โอ้มาอยู่พี่แล้ว ขนมครกมาอยู่นี่แล้วเลยครับง่ายเนาะ
มีที่ครับ
ฮะ
เรื่อยๆ
โอ้ไปเรื่อยๆบ่มีที่ประจำเนาะ เฮ็ด แบบสดๆเลยเด้นี่ อันจักบาทล่ะ
25ครับ
25สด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  สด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 25 บาทหรือ25อุดหนุนให้อันหนึ่งเอา
อันนี้ครับผมมีผักรวมเผือกข้าวโพดครับ
อันใดก็ได้ละออกมาเลย
เอา สุดหลุด
มานำกันบ่นี่ เบิ่งอันนี้มันใบเศร้าไปเลย เลือกเอาใบเศร้านะนี่5 บาท
25 บาทครับ
แม่นหาบ่
ครับผม ครับ
เอา อุดหนุนให้อันหนึงเด้อ เอาไปซิมแบบเฮ็ดแบบโบราณได้นี่เนาะ
แม่นครับโบราณ
สองเต่าเนาะ
สองเตาให้ผู้เดียว
สองเต่าผู้เดียวไหวบ่สองเต่าผู้เดียว
ไหวครับ
ไหว
ไหวครับ
<laughs> พ่อค้าขนมครก แต่ก็มาสองเนาะ
แม่นครับ
เมื่อนี้เห็นผู้เดียวได้แซ่บๆด้วยครับนี่แบบโบราณได้นี่แบบ ไหนก็ได้ เอาขอบคุณหลายครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณหลาย น้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำน้ำ เจ็ดหิมะ เจ็ดหิมะ แก้วเท่าไหร่ของเขา
แก้วละ10
โอ้10 บาทนึงบ่ แก้วละ10 บาทเบิ่ง อันดำๆมันหยังนะ
อันนั้นโกโก้นี่มะนาวนี่สด
โกโก้บ่ โกโก้มันแบบว่าโกโก้เอาโกโก้ฮะ แก้วหนึ่ง เอาเลยอันไหน10 บาท น้ำน้ำน้ำเอา น้ำในน้ำใน ซื้อน้ำซื้อน้ำไว้กิน โอ้วัวเผาคือเก่าเนาะ วัวเผาเลยครับวัวเผางัวน้อยเลยครับเอาไปเผา
จ้ะบ่รู้ว่าเขา
โอ้งัวใหญ่250นี่ถือตัวสันเนาะ
ลูกละ200
เอา200บ่ สายตา200เด้อ อันนี้เป็นน้องมันน่ะ
จ้า360
โอ้360เป็นน้องเด้อ น้องวัวตลาดนัดอำเภอโพนทองเนี่ยมันเศร้าครับ เอาพี่น้องอยากกินมาเลยนะครับน้องงัวก็ได้เด้อ ขอบคุณหลายแม่ค่ะ กำลังกินข้าวอยู่ กำลังกินข้าวอยู่ อันนี้มันขายอย่างนอราดหน้าบ่ครับ โอ้ราดหน้าราดหน้า40 บาทเนาะ ราดหน้าสดๆเด้อเนี่ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ราดหน้าสดๆครับทุกวันเนาะโอ้ทุกวันเสาร์เนาะ ทุกวันเสาร์เด้อราดหน้าสดๆราดหน้าสดๆเอาขายดีนะครับเด้อ ราดหน้านะครับราดหน้ายอดผักละมั้ง อาหารอีสาน ทอดมันปลาบ่
5 ชิ้น 20
5 ชิ้นซาว โอ้5 ชิ้นซาว ทอด5 ชิ้นซาว5 ชิ้นซาว เมื่อนี้แม่ค้า บางๆจักหน่อยครับเมื่อนี้ ของหวานเจ้าเดิมอร่อยเลยเด้อนี่ ของหวานเจ้าเดิม อร่อยอร่อย อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับนี่ โอ้20 บาทนะครับ20 บาทของหวาน ชึบโอ้เป็นแต่แซ่บได้เลยของหวาน ของหวานครับเอากำลังขายครับกำลังขาย กำลังขายผลไม้ ผลไม้ผลไม้เอาล่องกล่องมังคุด ตามป้ายนะครับเด้อนี่เด้อตามป้ายตามป้าย เอาเจ็บหมดแล้วบ่นี่
อะไรค่ะ
หมดแล้วบ่
หัวก็มากค่ะ
เอาหัวก็มาบ่พ่อใหญ่นั่นไปใส่แล้วบ่นี่
นี่อันท่านแล้วกดขอท่านแล้ว
เอา
ไม่เสร็จเลยค่ะ
เอา50 บาทคือเก่าเด้อนี่เด้อ
จ้า
เห็ดฟางเอากำลัง ผู้ขายเว้าเก่งๆกำลังไปขนของอยู่ บ่ได้เจอจ้อยมื้อนี้
ไม่เห็นดูแล้วไป
อยู่รอแถวนี่แหละครับ
ว่า
ยากหลานเนี่ย โอ้ยยากหลานเนี่ยเอาแม่ค้ามาสายหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ของหลายคือเก่าเด้อ สายก็มาดีก็บ่มา
จ้า
มื้อนี้เป็นวันศีลพอดีแล้วผู้ซื้อมาสาย เพิ่นไปวัดอยู่
แม่นดีๆนะ
เพิ่นไปวัดสิมาสายพอดีเฮามาพอดี เอา สวยๆสวยๆ เอาอาหารทะเลก็มีเด้อครับทางพีเด้อชึบ เอาเป็นจานเป็นจานจานละร้อยจานละร้อย จานละร้อยเอาปลาหมึกมีหมดปลาทู อ้าวปลาหมึกทะเล จบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชม นะครับสำหรับผู้ที่เขามาอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ที่ผมลง นะครับผู้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับขอกำลังใจนะครับนครตะลอนตลาดสวัสดีครับ